หากหมดบุญฉันแล้วให้ไปหาหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ท่านแทนฉันได้ คำสั่งเสียของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีก่อนมรณภาพ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ลงกระหม่อมสามครั้งไม่มีตายโหง หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์จังหวัดสมุทรสาคร ท่านเป็นสหธมิกกับหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานคร โดยเรียนวิชายันตรีนิสิงเหมาจากหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาครมาด้วยกัน งานไหนมีปลุกเสกเครื่องรางของขลังหรือวัตถุมงคลที่นั่นจะมีหลวงปู่โตกับหลวงพ่อทองอยู่ด้วยเสมอ วิ